สาม ความเสี่ยงในการลงทุนคอนโดมิเนียมที่ผู้ขายไม่เคยบอก ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบคอนโดมิเนียมนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากความปลอดภัยและกำไรที่งามนะครับยังเป็นที่นิยมของเหล่าบุคคลที่ร่ำรวยอีกด้วย แล้วความเสี่ยงในการลงทุนคอนโดมิเนียมเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับหนึ่งเลยนะครับก็คือความเสี่ยงในตัวทรัพย์สินหรือว่าตัวคอนโดมิเนียม เช่นการสร้างไม่ตรงปกนะครับคือการโฆษณาผ่านภาพที่สวยหรู แต่พอสร้างมาจริงนะครับอาจจะไม่ได้สวยงามแบบที่เราจินตนาการไว้ เช่นส่วนกลางจริงๆนะครับอาจจะมีขนาดที่เล็กกว่า และวัสดุที่ใช้นะครับอาจจะมีความสวยงามแต่ไร้คุณภาพ แต่ว่าถ้าเราเลือกแบรนด์ชั้นนำนะครับปัญหาพวกนี้ก็จะปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับก็คือค่าใช้จ่ายที่บานปลายจากพื้นที่ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้นะครับไม่ให้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตามสัญญาขายซึ่งคอนโดมิเนียมที่สร้างเสร็จจำนวนมากนะครับเวลาสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะมีพื้นที่ที่มากขึ้นกว่าเดิมทำให้ผู้ซื้อนะครับต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น และในการลงทุนเพื่อปล่อยเช่านะครับนักลงทุนนะครับอาจจะต้องระวังค่าตกแต่งเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อาจเพิ่มขึ้นมาได้นั่นเองครับบางรายเนี่ยอาจจะระวังมากจนเกินไปนะครับทำให้แต่งห้องออกมาแล้วห้องไม่สวยงาม ซึ่งก็จะส่งผลให้หาผู้เช่าไม่ได้ในที่สุดนะครับนอกจากนี้นะครับบางรายเนี่ยอาจจะใช้งานหนักทำให้เราได้ต้นทุนกลับมาไม่คุ้มกับที่เราปล่อยเช่าไปนั่นเองครับดังนั้นนะครับควรกำหนดค่าเช่าที่เป็นไปได้ให้เหมาะสมกับราคาตลาด และวางงบประมาณนะครับให้แปรผันกับยิวที่เราต้องการนั่นเองครับปัญหาต่อมานะครับก็คือปัญหาที่จอดรถกฎหมายนะครับกำหนดอัตราส่วนไว้ที่ หกสิบ ตารางเมตรต่อ หนึ่ง ที่จอดรถ ในขณะที่คอนโดมิเนียมปัจจุบันนะครับจะมีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรถึง หกสิบ ตารางเมตร จึงทำให้จำนวนห้องชุดนะครับมีจำนวนมากกว่าจำนวนที่จอดเนี่ยถึง สาม เท่า แม้ว่าคอนโดจะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าแค่ไหนนะครับแต่ว่ารถเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญของคนอยู่อาศัยนะครับจึงทำให้เกิดปัญหาที่จอดรถมากมายนะครับจนทำให้ผู้ซื้อหรือผู้เช่านะครับบางทีทราบข้อจำกัดเรื่องที่จอดรถแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เปลี่ยนใจเลยทีเดียวก็ได้นะครับความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมนอกโครงการเนื่องจากอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมนอกโครงการอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือทางไม่ดีก็ได้ เช่นอาจจะมีโครงการมาสร้างตึกบล็อกวิวห้องของเรานะครับหรืออาจจะมีเสียงดังจากโครงการข้างๆหรือเมกะโปรเจกต์ที่วางไว้แถบๆนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าห้างสรรพสินค้าถ้าบางทีไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็อาจมีผลต่อการซื้อขายของเรานั่นเองครับ